เดิมคือท่อไซส์เล็ก แล้วใหม่คือท่อไซส์ใหญ่แล้วทีนี้เวลาท่อใหม่วางลงไปอ่ะเขาต่อไปเฉยๆแล้วเขาก็เกาปูน เห็นแล้วปูนนี่หนึ่งก้อน
ค่ะ อือหือ
มีอะไรกัน คือปูนทั้งก้อนเลยล่ะ
เห็นไหมคะ
เป็นก้อนอย่างนี้เลยเห็นไหม
ว่าทำไมถึงไม่ไหลเลยค่ะ
ก้อนใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เศษปูนนะครับน้ำปูนเป็นก้อนเลย
โห
นะ
ค่ะ อือหือ
คือเอาเหล็กทะลวง ผมถามว่าจะทะลวงไงปูนจะแตกไหม ปูนแตกหรือท่อแตกก่อน
ท่อแตกแน่นอน
โอเคครับ จบนะ
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกค้าเป็นมา2 เดือนกว่าแล้วนะครับตั้งแต่รีโนเวทบ้าน น้ำลงแล้วโอเคพอก่อน ยังอยู่ ปูนยังอยู่ เข้าไป
เลย
เอาของใหญ่
อื
ของใหม่
ม
กระแทกเข้าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเลนแตก
ว่ามันไม่ลงเลย
เห็นป่ะ
ใช่ใหญ่บึ้ม
ใหญ่บึ้มเลย
โอ้โห
คับท่อเลยอ่ะ
พี่เห็นเนี่ย
อือหือ เห็นดิ
ว่ามันเลย
มันถึงไม่ไหลเลย ชัดเจน
ไม่เปิดไฟอ่ะ หลุดไปละเอ้ย
ต้องเห็นหน่อยๆโอเคกว่าเนี่ยออกมาหน่อยนะ
ต้องดูด้วย ไหนอะอ๋อ
เออค่อยๆดูพี่ได้เห็นด้วยไงอยากให้พี่เห็นมากกว่า
โอ้โห ได้ได้
เห็นไหม เบี่ยงไว้หน่อยนะ ถ่ายไว้ด้วยป่ะโอเค ออกได้ไหม
อันนี้ยังมีอยู่อีกไหมพี่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อึ๊บ อ่ะ
โอ้
เป็นน้ำปูน
โห
เป็นทรงท่อเป็นน้ำปูนที่ร่วงลงไปเลยไม่ใช่เศษสกัด
ค่ะ
นะ
อืม
ก็คือมันก็ขวางเลย
ไม่เห็นแน่นอน
นะครับผม โอเค แล้วเนี่ยเสียเงินเนี่ย
ของเต็มท่อ
นะ บอกลูกค้าบอกเลยครับว่าราคาการแก้ตรงนี้เท่าไหร่ เกาะอยู่ที่ผิวท่ออย่างเงี้ยเป็นรูปทรงคอท่ออย่างเงี้ยครับบอกไปเลยครับใครอยากรู้อยากรู้ถามจังเลยว่าเท่าไหร่ไม่หรอกมันแต่ละคนอะบางทีบางก้อน หนา
ค่ะ
เป็นฟุตอย่างเงี้ย ใช่ไหมผมก็ตอบไปได้อะต้องส่องกล้องดูก่อน
เห็นนี้ไม่ไหวเลยโหใหญ่มาก
นะครับอันนี้คือท่อใหญ่ไม่ได้ท่อ2
ก้อนนี้
นิ้ว นะครับแล้วถ้าท่อแตกก็จบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสิเพราะว่าออกไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
ขอกล้องเดี๋ยว เอาเก็บกล่องนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณก็เตะ
ไม่เสียบไว้หน่อยเดียวเนี่ย
ไม่เดี๋ยวคุณก็เตะกล่องสแตนเลสเอาหลบไปดิ
เดี๋ยว
เอาหลบไปเอาหลบไปเดี๋ยวคุณก็เตะ
ความสะอาดนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกัน
หน่อยเดียว
มาดูสิ
โอ้โล่ง
อยู่ไหน หมดแล้วโอ้โหนี่มันบ่อ
ค่ะ
เห็นป่ะ
ค่ะ อือหือมันเข้าได้ลึกขนาดนั้นเลยพี่
ใช่ครับผม
ว้าว
นี่ก็เป็นบ่อครับนี่มีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้นี่ เป็นท่อระบายออกหน้าบ้าน
อืม
ตรงนี้เป็นบ่อก้นบ่อ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเราจะมองเห็นว่าท่อใหญ่เส้นนี้คือท่อใหญ่
ค่ะ
นะครับพูดบังเขาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะเห็นอยู่ค่ะ
อ่าฮะฝั่งนี้คือท่อใหญ่ ตรงนี้คือบ่อเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แล้วท่อเราก็ไปจอยอยู่ตรงข้างๆปากท่อ
ค่ะ
เวลามีปัญหาเนี่ย ท่อเมนตันเนี่ยตรงเนี้ยท่อเมนยังไม่ตัน
แล้วเมื่อกี้มันอุดที่ไอ้นั่นมันอุดตรงนี้เลยไหม
มันอุดไหมครับมันอุดตรงข้องอ
กลางกลาง อ๋อข้องอ
เลยข้องอไปหน่อย นะครับก็มันเป็นทรงโค้งพอดีของข้องอ
อืม
อุดพอดี น้ำไม่ว่าไหลให้นะ
นะครับ นะครับก็คือเราไม่ได้ไปดันเอาออกใช่ไหมเพราะมันดันก็ดันไม่ออกขนาดผมกระแทกขนาดนี้มันไม่ได้ว่าออกไปอ่ะแต่ผมยิงเอาออกมาด้านนี้ไม่ให้ลงไปอยู่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้เส้นเนี้ยมันยาวไปเท่าไหร่
ค่ะ ท่อ ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
โอเคครับ เนี่ยเคลียร์นะเนี่ยท่อ
เคลียร์ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่
ผมต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับผม
โอ้ เช่นกันค่ะ
นะฮะโอเคจบนะเคลียร์
เคลียร์ค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็อยู่ไปเลยครับ ยาวๆโอเคครับสำหรับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่โกสุมร่วมใจ7ครับ ครับอย่าลืมครับ ทุกปัญหามีทางออกใช้เครื่องมือให้ถูกประเภท ครับอย่าลืม 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโทรมาปรึกษากันก่อนครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าไปตามกันครับว่าจะไปทำกันที่ไหนอย่าลืมครับบ๊ายบาย